ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อย ตัวแรกแหกหมาน กำลังตอด กำลังตอดพี่น้อง เอา ตอดแล้ว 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 โอ้ย หลุดซ้ำ ปลายัง เอา กำลังตอด กำลังตอดพี่น้อง เอา ดึงมาแล้ว ดึงมาแล้ว เสร็จโจร โอ้ ปลาอะไร ปลาเหมือนเดิม กล้วยหอม โอ้ย ปลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง หอม ได้แต่ปลาเข็ง ปลาเข็งก็สะสมแต้ม <laughs> เอา โอเค ลุยต่อ โอ้ พี่น้อง หมาน หมาน หมานตัวนี้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง พี่น้องเอ้ย นะ เข็งใหญ่ โอ้ ตัวเดียวนี่ก็พอป่นแล้วพี่น้องนะ โอ้ พี่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ โอเค โอเค พอป่นแล้ว ถ่ายบ่ทันเมื่อกี้ <laughs> มันซิดๆ เลย มาถ่ายตอนที่ซิดขึ้นมาแล้ว ย่านมันหลุด <laughs> โอเค ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็งอีกแล้ว ถ่ายมือเดียวเด้อพี่น้อง มันจักสั่นๆ ลูกสาวกับหลานสาวยังบ่มา ปลาเข็งพี่น้อง โอ้ ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้วพี่น้อง ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้ว ดึงไปแล้ว ดึงไปไหน เออ จะไปไหน จะไปไหนเสีย ปลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็งอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยหอม เอา กำลังตอดพี่น้อง กำลังตอด กำลังตอด มาลุ้นกัน ปลาหยัง ปลาหยัง เอา ดึงไป ดึงไป ตอดไป ดึง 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 ดึงไปไสบาด ดึง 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 ดึงไป ดึงไปไหน จะดึงไปไหน จะดึงไปไหนเนี่ย ดึงไปไหน ดึงไปไสเนาะบาด ดึงมาพี้ละ ดึงมาพี้ละ โอ้ ดึงยาวแท้ เอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ย อ้าว ดึงแล้ว ดึงแล้ว ปลาหยังเนาะบาดนี้ ดึงไปไส โอ้ โอเค ไซส์ใหญ่ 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 โอ้ โอเค ไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง หมาน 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 มื้อนี้ โอเค เอา ตอด ตอดแล้ว ตอดแล้ว เฮ้ย ได้อีกแล้ว ได้แต่ปลาเข็ง ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งอีกแล้ว อ้าว ไปต่อ เอา ดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้วพี่น้อง ดึงอีกแล้ว โอ้ เฮ้ย ปลาเข็งคือเก่าพี่น้อง ปลาเข็งเหมือนเดิม ไปต่อ อ๋อ ปลาหยังเนาะดึง ปลาหยังเนาะ โอ้ย ปลาโหลด ปลาโหลดนี่ ปลาหยังเนาะบาด เอามาลุ้นกัน ลุ้นกัน กำลังดึง เอาไปละ ไปละ ปลาเข็งคือเก่าแล้วเนาะ ไปไสเนาะบาดนี้ โอ้ ปลาขาวอันนี้ โอ้ ปลาเข็ง คือปลาเข็ง ปลาเข็งคือเก่าพี่น้อง อ้าว โอเค ปลาเข็งเหมือนเดิม อ้าว พี่น้อง สรุปผลงานกัน ได้ส่ำนี้แหละ ได้ปลาเข็ง ส่วนมากปลาเข็งพี่น้อง พอป่นอยู่ ได้หว่าง 10 กว่าตัวหรือ 20 กว่าตัวนี่ประมาณ ได้แต่ปลาเข็งพี่น้อง มีแต่ปลาเข็ง แต่ปลาเข็งป่นพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาลูกสาวมาให้ซิดคือเก่า ลูกสาวมักซิดเบ็ด เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พอป่นพอแจ่วแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ